ใครๆเจอกับน้องลิซ่าแล้วก็ต้องติดใจนะคะ พองูเคลื่อนไหวเหมือนว่าจะ move on เป็นวงกลมรอบๆตัวน้องลิซ่าเลย แล้วก็คุณพ่อเจสซี่บาร์บินนะคะ ก็มีการมาเปลี่ยนแคปชั่น อะไรยังไงกันคะ น้องลิซ่าจะออกงานbvlgariอีกแล้วหรือเปล่า อัปเดตข่าวสารของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์กันต่อนะคะ เริ่มจากภาพภาพนี้ที่พ่องูค่ะมีการโพสต์เมื่อคืนทำเอาฮือฮากันใหญ่เลยนะคะ เมื่อเขาค่ะโพสต์คล้ายกับว่าเป็นการครบรอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ในความทรงจำดีๆของเขา และหนึ่งในนั้นก็คือภาพภาพนี้การได้พาน้องลิซ่าเที่ยวเธคในลาสเวกัสเป็นครั้งแรกจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยพ่องูถึงกับส่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปรับเธอจาก LA กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ที่เราได้เห็นน้องลิซ่าถ่ายกับรถสุดหรูอย่างโรลส์รอยซ์ราคาหลายสิบล้าน ซึ่งหลังจากนั้นค่ะดูเหมือนว่าเจ้าหญิงของเราก็จะอินกับโรลส์รอยซ์มาโดยตลอด มาเที่ยวเมืองไทยค่ะ ก็มีการมาคุยกันกับคนที่เล่นรถรุ่นนี้นะคะ ส่วน CP ค่ะ ส่งรถมารับเธอก็โรลส์รอยซ์ด้วยเช่นเดียวกัน คือเห็นบ่อยมากที่เป็นการถ่ายภาพคู่กันนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ไม่แน่ตอนนี้เนี่ยน้องลิซ่าอาจจะมีรถยนต์โรลส์รอยซ์เป็นของตัวเองแล้วก็เป็นได้ ซึ่งใครๆค่ะ เวลาที่ได้เจอกันกับเธอ ก็มักจะเผลอตัวเผลอใจตกหลุมรักเธอตลอด ล่าสุดเห็นคุณยังมัมมี่นะคะ มีการมาโพสต์ภาพว่าได้เจอกันกับน้องลิซ่าด้วย เธอค่ะบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่น่ารักที่สุดนะ เท่าที่เธอค่ะเคยเจอมาเลยทีเดียว ซึ่งอีกคนค่ะเห็นแล้วก็อิจฉานะ บอกว่ารู้ไหมคุณเนี่ยได้เจอกันกับลิซ่าเนี่ยนั่นมันเป็นความฝันของฉันเลยนะ เรียกว่าใครๆค่ะได้เจอกันกับเธอแล้วก็เหมือนกับโดนตกไปไหนไม่รอดค่ะ ต้องอยากจะ move เป็นวงกลมอยู่รอบๆตัวเธอทุกรายนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะปิดท้ายด้วยข่าวของคุณพ่อ JC บาร์บินกับงานของทางbvlgariในวันพรุ่งนี้ เห็นว่าที่เกาหลีค่ะเขากำลังจะมีงานอีเวนต์นะคะในวันที่ 23 นี้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณพ่อ JC บาร์บินค่ะมาเปลี่ยนแคปชั่นในรูปภาพของน้องลิซ่าบอกว่า see you next week ที่โซล เอ๊ะหรือว่าน้องลิซ่าจะไปร่วมงานงานนี้ พรุ่งนี้มาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชม งานจัดที่เกาหลีใกล้ๆแค่นี้เองนะคะ ก็ขอให้น้องลิซ่าได้ไปจริงๆเถอะค่ะ อยากจะเห็นเธอแล้วเนาะไม่ได้เจอหลายวันก็คิดถึงคิดถึงค่ะ แล้วก็bvlgariก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีในทุกๆงานด้วยนะคะ หวังว่าพรุ่งนี้จะได้เห็นน้องลิซ่ากันนะ ยังไงมาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า